นะเจ้า หลายคนได้ยินเสียงเนาะ ต๋อนนี้อายุ 61 ปี๋แล้วเจ้า ต้องขอบคุณซินซิโนบาลานซ์ออยล์ ตั้งแต่เริ่มแรกๆ ตี้ได้เข้ามาฮู้จักนะเจ้า ซึ่งก็ยืนยันได้ และน้ำอ้อยมักจะอู้ออกอากาศไปตลอดว่า ซินซิโนบาลานซ์ออยล์เนี่ย ดูแลเรื่องสุขภาพ โดยเฉพาะคนใก้ตั๋ว นั่นก็คือสามี เป๋นเส้นเลือดในสมองตีบนะเจ้า เดี๋ยวนี้ก็คือจากตี้อยู่ห้องไอซียูออกมานะเจ้า แล้วก็ต๋อนนี้ก็ตั้งแต่ป๋าจอดแล้วก็เจ๊นกนะเจ้า ได้เข้าไปปะครั้งแรกเลยนะ บ่เอา สามีจะบ่เอาเลย ต๋อนแรกว่า บ่กิ๋น เอาหยังมาหื้อฮู้ บ่กิ๋น เปิ้นว่าจาอั้นเนาะ เฮาก็แนะนำเปิ้นว่า เออ ไปกิ๋นไปก่า ป้อเปิ้นบ่ใจ้ได้เอามาขายลูก กิ๋นก่า อี้เนาะ เปิ้นเอามาหื้อ จากนั้นแกก็เปิดใจ๋กิ๋น แล้วแกก็ดีวันดีคืน ต๋อนนี้แข็งแรงนะเจ้า แต่ก็จะหายไปสัก 10 หรือ 20% เนาะ จากคนตี้เป๋นแบบอี้นะเจ้า สุขภาพก็ดีวันดีคืนนะเจ้า เพราะฉะนั้นทุกคนตี้เข้ามานั่งตรงนี้นะเจ้า น้ำอ้อยก็ยินดีนะเจ้าเนาะ ตี้ท่านได้เสียสละเวลาวันพักผ่อนแบบเอี้ย ได้มาฟัง ได้มาผ่อตั๋วอย่างของคนหลายๆ คนตี้เปิ้นฉายหื้อผ่อตะกี้ว่า แต่ละคนมีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ โดยเฉพาะคนตี้อายุ 60 ขึ้นตังบน 50 ขึ้นตังบน เดี๋ยวนี้แม้แต่ละอ่อนบ่กี่วันมานี้แค่อายุ 10 กว่าขวบ เป๋นมะเร็งนะเจ้า เป๋นมะเร็ง แล้วก็เสียชีวิตตวยเนาะ เพราะเดี๋ยวนี้เฮาไว้ใจ๋บ่ได้ละนะเจ้า เรื่องอาหารก๋านกิ๋น มลพิษมลภาวะต่างๆ มันทำลายเฮาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นสิ่งตี้สำคัญตี้สุด เฮาต้องดูแลตั๋วเก่า เฮาต้องฮักตั๋วเก่านะเจ้า วันนี้น้ำอ้อยยืนยันได้เต็ม 100% เลยว่า ซินซิโนบาลานซ์ออยล์สามารถเข้าไปปกป้องดูแลร่างกายของเฮาได้ถึง 18 โรค แต่ตี้ตั๋วอย่างบนนี้ออกมานี่มันบ่ถึง 18 โรคเลย มันมากั๋นเป๋นพวง ความดัน ไขมัน เบาหวานเนาะ ส่วนมากจะเป๋นจะอี้นะเจ้า นอกจากนั้นก็จะเป๋นมะเร็งพ่องหยังพ่อง บ่ถึง 18 โรคอะ หมู่เฮานี่ 10 โรคก็เหลือกิ๋นละเนาะ เพราะฉะนั้นนะเจ้า หลังจากตี้น้ำอ้อยได้ฮู้จักกับบาลานซ์ออยล์ แล้วก็แนะนำหลายๆ คนตี้เข้าไปกิ๋น บางคนนี่เปิ้นซื้อไปกิ๋นแล้ว ก็สบายบือแล้วเนาะ ก็หายแซ็บเลยก็มีเนาะ <laughs> บางคนก็เป๋นแบบนี้นะเจ้า แต่บางคนก็จะกิ๋นต่อเนื่อง แล้วของเฮานี่หายไปเมินนะเจ้า ของเปิ้นหายไปเมิน เพราะว่าป๋าจอดกับเจ๊นกเปิ้นก็ไปลุยตังภาคกลางก็ดี ตังอีสานตังหยังตังปุ้นเนาะ แล้วบ้านเฮามันก็หายไปช่วงนึ่ง เฮาก็กึ๊ดละ ก็จะเอาตี้ไหนมาหื้อผัวกิ๋นแหมก็มีเนาะ เสี้ยงแล้วเนาะ <laughs> ก็ไปเปิ้งป้าซ้อยนะเจ้า เปิ้งป้าซ้อย เพราะป้าซ้อยนี่เปิ้นเป๋นตั๋วแทนอยู่โซนเวียงสานะเจ้า เพราะฉะนั้นถ้ามีหยังมาน้ำอ้อยก็จะมักจะอู้ออกอากาศว่า ถ้าเป๋นโซนนี้ถ้าใผตี้จะดูแลสุขภาพโดยซินซิโนบาลานซ์ออยล์ ถ้าเป๋นตังเวียงสาติดต่อได้ตี้ป้าซ้อยนะเจ้า แล้วถ้าเป๋นในเมืองน่าน ติดต่อตี้น้ำอ้อย สถานีวิทยุธนัญชัยเรดิโอ ตอนนี้นี่นะเจ้าเนาะ แล้วน้ำอ้อยก็จะอู้กั๋นตึงวันตึงวันน่ะนะเจ้า อยากจะหื้อทุกคนมีสุขภาพร่างกายตี้แข็งแรง เพราะฉะนั้นวันนี้เปิดใจ๋นะเจ้า ซินซิโนบาลานซ์ออยล์ ดูแลสุขภาพได้แต๊ๆ ขอบคุณเจ้า